ไอ้บนเอ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ได้เปิดคลิปเลย แล้วก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ก็เจอกับ ช่องค็อกเทล channel ครับเรียกสั้นๆว่าค็อกเทลได้ครับตอนนี้ก็มาอยู่กับเพื่อนนะครับชื่อ
โบ๊ท อายุ7 ขวบอยู่ป.1ครับโรงเรียนมูลนิธิวัดตากดอก คนเดิม
<laughs> เอาดิ ท
พูดี่จริง
เราไปล่าท้าผีกันนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมยังไม่ได้ลงเลย
ใช่ครับที่
ผมลืม
ผมบอกว่าไปเย็ดตูดผีอะครับนั่นแหละ
เฮ้ยเอาดี ตอนนี้อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปประกาศในชุมชนนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปให้ดูเพราะว่าคลิปนี้กำลังจะเริ่ม
เฮ้ยดี
แต่ตอนนี้
ที่ผมจะบอกเหตุผลที่อ่านให้ดูไม่ได้นะครับคือถ้าเกิดอ่านแล้วคือพวกผมกลัวว่าคลิปมันจะเจ๊งเพราะว่าคลิปนั้นมันแหลกมากเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ ระวังด้วยนะครับไอ้โบ๊ทมันก็เสียงน้อยๆหน่อย มึงมีตัวใส่แล้วสปีกเกอร์แล้วมึงเอาตัวคอกนาฬิกาแทรกกู เอาไปกระจาย
ไม่เสีย ครับ
กระจาย ไอ้โบ๊ทฝั่งฟ้า
อะไร
ดูกลัวให้อยู่ฝั่งฟ้า อย่าเสกเยอะ เดี๋ยวแกล้งมัน พอ
กูจะส่งโม้ส่งมัน
สองพอสองตัว ก็เสกสองตัวดิ
เดี๋ยวกูไปสั่งมึงให้แล้วกัน
โอ้ย
พอแล้วนะ
อะไร กูบอกพอ อุ้ยอีเชี่ย กดไป
พอ พอแล้ว
อันนี้ฝั่งกูนี่ฝั่งกู เฮ้ยอะไรวะจัดการกันเอง จัดการ จัดการ
เอาเลยเหรอ
ระวังนะครับทุกคน จะแหลกในตอนนี้แหละ ทุกคนระวังนะเดี๋ยวมันจะแหลก3 2 1
ถ้าเกิดทุกคนไม่ระวังเคลื่อนทุกคนอาจจะไปเยี่ยมพระอินทร์ก็ได้
ใช่ครับ อันนี้คือแบบถ่ายสดๆเลยเดี๋ยวผมลงในชุมชนระวังนะทุกคน
เอายัง
ทุกคนเห็นความแหลกไหม เมื่อกี้ ตายหมด มึงหยุดปุ๊บ กูหยุดกลับ
คนกูน่าจะซื้อใหม่แน่เลยไอ้เหี้ยค้างก็ค้าง ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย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 ค้างแล้วค้าง
Easy ค้าง Easy ค้าง อันนี้ Toilet Tower Defense ผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับ
ค้างช่วยผมด้วย
เดี๋ยวรอแล้วก่อนนะครับ เดี๋ยว Toilet Tower Defense เดี๋ยวลง
ไอ้พาเมื่อมึงช่วยกูด้วย
ไปช่วย ไปช่วยปล่อยค้างไปเลย
โอเคโอเค
ไปทุกคนเป็นแบบ
เมื่อกี้วินาทีพูด เอ้าฝั่งพาเวอร์ชนะ
พอแล้วพอแล้วนี่ครับทุกคนมันเป็นแบบอัปเดตสิ่ง Skibidi Simulator เอ้ย Battle Simulator นะครับ
แบบอะไรอีกจานแบบอะไร
ต่อไปที่ผมจะเล่นเดี๋ยว ลง ลงลง ลงไปด้วยกันเลยแล้วกัน Toilet Tower Defense อ่ะ
มึงจะลงมาด่ากูอยากเล่นวะ
เฮ้ยเอเวอร์เอเวอร์ข้างหลังโต๊ะคอมมึงมีกบอะ
บ้านอ่ะ
กบแล้วตบก้มลงอะไรนะ กบกดแล้วต้องก้มลงตบ <laughs> ไอ้บอลควันอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างนอกกับกูเห็นจริง
ไอ้พาเวอร์ไอ้พาเวอร์ไอ้พาเวอร์หลังบ้านมึงมีควันอ่ะควันหายควายหัน
กูรู้ตั้งนานแล้วกูไม่ได้หันเฮ้ยเอเวอร์ใต้โต๊ะไม่มีกบอะ กบแล้วต้มก้มลงตบกบแล้วต้มก้มลงตบ
ไหน
เออเออ
มันอยู่ไหนเนี่ยเหี้ย
ทุกคนอาจจะเห็นตัวผมเยอะ
พูดน้อยเลยตัวมีเอลมีเลเซอร์
บอกไป ออกไป ไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทเดี๋ยวกู trade เนี่ยเดี๋ยวมึง trade กูมาหน่อยเดี๋ยวกูให้ตัว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูให้ตัว
ไอ้นี่หรอ กูไม่ใช่กูว่ามึงหลอกกูว่ามึงหลอก
เออ บิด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 
นั่นเนี่ยนะ
อะไรนะอะไรนะ
กูขอไอ้เนี่ยเดี๋ยว
หนึ่ง
เอว
ไม่ไม่ไม่กูไม่ให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูขอ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งขาพีโนไม่เอลสปีเกอร์ สองสปีเกอร์ไอ้เชี่ยโคตรกาก เดี๋ยวผมจะใช้สูตรใช้เห็นนะฮะ ก็คือของต่อนะ ไม่มีคนไทยเลย ไปดีกว่าไปซื้อ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ใช้เวลานาน
จะเล่นกดอะไรเนี่ยไม่เห็นรอกูเร็ว
ก็มันไม่มีคนไทยอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
คนไทยก็ไม่มีคนใจในใจเราก็ไม่มีเธอ
จดไม่เห็นนักตา จดหัวใจ
จนที่โบสถ์มันโง่ สีไอ้โบสถ์มันโง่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  โง่ก็โง่โง่โง่
มึงอยู่ไหนเนี่ยกูจะลงด้วย
ผมขอสุ่มตัวก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยสุ่มยากจังฟะ สุ่มครั้ง
โลกวิญญาณหลอนโลกวิญญาณหลอนโลกวิญญาณหลอน
รอบียารอรอบียารอรอบียารอ เอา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 
ตัวสุ่มตัวก่อน
ทุกคนอย่าไปเชื่อมันนะครับทุกคนมันตอแหลอย่าไปเชื่อ
สุ่มไม่ได้ยืมไปตังค์ไม่พอ
เล่นโดนเล่นคิวดีกว่าหวังว่าไอ้พวกจะไม่ตามมาได้ไอ้เหี้ยตัวนี้ไม่โคตรแหลกเลย
เฮ้ยไอ้ผ่ามือ
เล่นตอนเล่นคิวดีกว่าน่าจะไม่
ขอเล่น
มี น่าจะไม่มีไอ้ โบทอะไรสักอย่าง
หามือกูมารอแล้ว
ไอ้เหี้ยเห็นกูเลย ตาโคตรบอด
ไอ้พาว่าทำไมมึงไม่เล่นแบบ
ตาไม่โคตรบอด ถามจริงดิ กูเห็นตรงนี้ไอ้ตาโคตรบอดกูเห็นตรงนี้ ไอ้เหี้ยแหลกเร็วๆ ไอ้เจนไอ้เจน อาปูไอ้บอดโง่โอ้ไอ้บอดไอ้บอดโง่โอ้
เอาไหนเมย์เอาไหนเมย์
ไอ้บอด ไอ้บอดโอ้ ไอโอ ไอโอไอ้บอดโง่ This is ไอ้บอดนั่นโง่ ไอ้บอดมันโง่ชิบหายเลย
โอเคได้หาเพราะว่าตอนสุดท้ายกูเรียกหา
โม
พูดจริง
ใครวางตัวเงินก่อนมึงวางตัวแล้วเปิด
คิวแทนเธอเนี่ยจะออกมาตั้งแต่เวฟ7ถ้าเวฟ7คิวแทนไม่ออกมาคือกูไม่ได้หมู
ว้ายว้ายว้ายน้องเคยเห็นทางหรือเปล่า ช้างมันจะตัวอ้วนๆเหมือนไอ้บอส ว้ายว้ายว้ายน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะตัวไม่เบามีหู
กูขอไปฉี่ก่อน
ยาวๆมีหูยาวๆเหมือนไอ้
ขอไปฉี่ก่อน
มีหูยาวๆเหมือนไอ้บอส ฉี่ปลอม ฉี่ปลอมฉี่ปลอมฉี่ปลอม
เดี๋ยวก็ล้ม
ใครกินขนมจิ๋ว จิ๋วแบบไอ้บอสนะไอ้บอสตัวจิ๋วนะ ไอ้บอสตัวจิ๋วเฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าวมึงเล่นไอ้บอสกูรู้มึงเล่น มึงเล่นไอ้บอสกูรู้ กูรู้มึงเล่นกูรู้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  easy easy
กูเป็นอะไรอ่ะ
ว้ายว้าย ว้าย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 ไอ้บอสไม่รู้จักว้าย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  เอา กูว่าแม่งไหนกูว่าแม่งผู้ชายไหนเวย กูว่าแม่งแปลกๆ
บอกเปล่า ไม่ใช่ไรเมย์กูเรียกหาตอนสุดท้าย
อ้าวว้ายว้ายว้ายน้องเคยเห็นตัวอ้วนป้นแก้มใหญ่ๆ
เว็บหกละ ดูด้วย ลุงจีเนี่ยยังไม่ออกมาเลย
ว้ายว้ายว้ายน้องเคยเห็นมดหรือเปล่ามดมันจะนิสัยดีชอบด่าคนอื่นไปทั่ว ไอ้โบทที่บ้านพลาใครพลามึงทักทายมึงทักทายแบบไหน กูทักทายแบบว่า
เอ๊ะ
พลาคนแก่กูบอกสวัสดีครับพี่แก่ <laughs> และเวลาเด็กสวัสดีกู สวัสดีน้องหน้าบูด
ไม่คือวันนั้นเนี่ยกูไปเจอเด็กเรียนมาที่โรงเรียนใช่ไหมแม่งค่ะ แม่งมาวิ่งมาตบกูแล้วก็ไป ก็บอกกูก็ด่าว่า
ตีหาพ่อมึงเหรอ
ไม่ได้ดิไอเด็กเปรต
กูคิดว่ามึงบอกตีหาพ่อมึงเหรอ
พูดอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้บ้าตีหาพ่อหาแม่เหรอ เฮ้ย
ไอ้พาเว้ยมึงดูสไตล์การวางตัว ดังของกูดิ
What the fuck? ไอ้ขี้บัตเตอร์พัก ไอ้เหี้ยมาแล้ว นี่ไงกูว่าแล้วไนเมย์ของจริง มันในเมย์เพราะกูจำได้เมย์ที่10มันจะมีบอสจีเหลี่ยมเข้า มาตอบกูสดๆ
บ้านเนี่ย ให้มาแล้ว ใช่
ใช่ไอ้พวกคนโง่มันไม่อัพตัวเงินเลย ไอ้บอสหน้าโง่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 ไอ้บอสหน้าเงี้ยไอ้บอสหน้าเงี้ยไอ้บอสหน้าเงี้ย ไอ้บอสหน้าเงี้ยไอ้บอสหน้าเงี้ยไอ้บอสหน้าเงี้ยหน้าเงี้ยต้องไม่ขี้คายไอ้บอสขี้คายไอ้บอสมีขี้คายไอ้บอสมีขี้คายแล้วก็เอาขี้ไปกินคนอื่น รักมันขี้เสร็จแล้วมันขี้เสร็จแล้วมันก็เอาขี้ไปให้คนอื่นดม One, two, three, four. Where is the boss? The boss is on the ควาย Where is the ควาย The ควาย under the boat.
มึงอัดคลิปอยู่เหรอ
Where is the queen? The queen.
มึงอัดคลิปอยู่เหรอไอ้พาวเวอร์
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันใจเว้ยเว็บ
คลิปเหรอ
อ้าวกูไม่ได้สคริปต์มึงอะโง่เองวายวายหลอกควายจะมาขี้จังหลอกกี่ครั้งเลยเป็นควาย
ควายสบายดีจังแบบนี้ข้างหน้าเป็นควายกูไม่รู้
ไอ้พวกข้างหลังมีอะไรอ่ะ
คนหายควายนะ
ไม่ใช่แล้วควายจะไปกี่จังหลอกกี่ครั้งเลยเป็นควาย ตะกะไตยมยมโอ้ปอปัดตอ
กูไปเอาน้ำก่อน
ตะกะไตยมยมบูโปวัดตอตะปา ตะกะไตยมยมดูโปปัดดอกปาปัดดอกตะปา อาดิดาชิตู อาชิตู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  ใครรู้จักตูตูบ้างตูตูตู ที่มันงง
คนที่ชื่อว่าพาเวอร์
มือไม่บอดเล
ปัญญาอ่อน
ย
หัวปัญญาอ่อนลงจากปัญญา
ไอ้บอดอะ Happy birthday every single every bona ไอ้โบนาไอ้โบนาที่ I be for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  da I be for da I be for da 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 เฮ้ยไอ้บอสกูคิดว่าแม่งเกย์กันนะ จากควายจะเป็นแรงไหลแรงแรงควาย ไอ้โบทพลามึงเล่นคนเดียวมึงเล่นโหมดอะไร
กดหาโฟโล่
โม
พูดจริง
หลอกควายละจังหลอกกะครั้งก็ยังกังคาย หลอกกังอะไรดีจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นไอ้โบ๊ทเป็นไอ้โบ๊ทแล้วก็ต้องมีตะกแตมีตะกแตก็ต้องมีไข่ข้ามคำไหมคะ มีตะกแตก็ต้องมี มีตะกแตก็ต้องมีไอ้เหี้ยโบ๊ทมีไอ้เหี้ยโบ๊ทก็ต้องมีตูดตาม มีตูดตามก็ต้องมีจักรเละ เรียกเล่นโซโล่แบบนี้อะไรสัตว์
ใช่
สูตรมือโคตรกาก
ไม่ยังทำสูตรกูไม่เป็น
ว้ายกูทำสูตรเป็นรากูมีแท้ทีวี กูโซโล่มีเดียมตอนนั้น กูใช้เทสทีวีดักสองทางแล้วก็ใช้ เลเซอร์ฆ่า เป็นไงสูตรกูคนหน้าหิงไหม หลอกควายจะไปที่กูหลอกกี่
เนี่ยสูตรกูกากไม่กากให้เมฟฟาโลหนักๆแล้วก็ให้เอลอีก แล้วก็ให้ซีวีเนตฟาโลเข้าไปอีกแล้วก็ให้ซี่วีเนตฟาโลเข้าไป
วายโคตรกาก ไม มึงดูเทสลาคาเมล่ากูนี่เลเซอร์มาเต็ม
แล้วก็นินจาทับหน้าอีกสองตัว
นี่มึงดู
เพื่อตักเลือดเพื่อเบิร์น
หลอกไอ้โบสสบายดีจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นโบสเป็นไอ้โบสก็ต้องมีหี มีไอ้โบสก็ต้องมีจี ไอ้โบส
ไอ้ควาเนโบสก็ต้องมีพาเวอร์ มีพาเวอร์แล้วก็มีอะไร
เมียบอสไอ้บอสก็ได้หี ทุกคนอย่าไปลอกเลียนแบบนะ อย่าไปลอกเลียนแบบนะไอ้บอส ไอ้บอสกูถ่ายคลิปอยู่แล้วกูยังไม่ได้เลิกนะ กูยังไม่ได้เลิกนะกูยังไม่ได้เลิกถ่ายคลิปนะ
ก็ไม่บอก
<laughs> ฮ่าแม่งด่ากันเพลินเลย แม่งด่ากันเพลินเลย
ด่ากันเพลินเลยนะ ด่ากันเพลินเลยค่ะ
ไอ้ว่ากูสงสัยว่ะ เนี่ยกูคิดว่ามันจะเกย์กันได้ไหม
อีเหลี่ยมมันเกย์นะเปล่า
มึงรู้ได้ไงว่ากูจะทำเกย์อ่ะ <laughs>
ยี่ปึงไม่เคยโดนเกย์เหลืองเหรอรอแม็กกูไปขยับ
ชิปีชิปีชาปะชาปะลูบิลูบิราบราราบัตตะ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  บัตตะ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  ชิปีชิปีไอ้บอสบอสบอส ไอ้บอสมึงดูดิกูคิดว่ามันจะตกได้ไหม ไอ้บอสดูดิ ไอ้บอสมาดูตัวเงินกู ไอ้บอสมาดูตัวเงินกูดิ ดูดิ <laughs> ดูดิดูดิเนี่ยสมมติอันนี้ของขวัญไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย ของขวัญไอ้ตัวเนี้ยสลับกันไปไง จี้เนียนจี้เนียนจี้เนียน ทุกคนพอแล้วพอแล้วทุกคนหนักแล้วคลิปผม